สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พบกับเราช่อง
A&Q แม่อ้อยและ
อิคคิวครับ
อย่าลืมกด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ ติดตามแล้วก็
อาดิ่งด้วยนะครับ
กระดิ่งนะคะ วันนี้แม่อ้อยจะพาลูกชายไปดู
กระทิง
กระทิง
รูปปั้น
ไปดูกันนะคะว่ามีกระทิงกันกี่ตัวนะคะ ถึงแล้วค่ะ น้องกระทิง สถานที่ตรงนี้คือสวนสาธารณะหนองกระทิงนะคะ มันจะมี เวิ้งน้ำ เป็นแอ่งเขาเรียกว่าหนอง ระวังครับ หลังจากพาลูกไปกินข้าวมา แล้วก็มาแวะสวนสาธารณะ พาลูกชายมาดูกระทิงนะคะ ตอนนี้ดู เวิ้งน้ำไปก่อนนะคะ
ปะ อะไรล่ะ
<laughs> ช่วงนี้ลูกชายอ้อนใหญ่ อยากเล่นนู่นอยากเล่นนี่ ต้องพามาดูกระทิง <laughs> รีแลกซ์ค่ะ โอ้ยระวังครับ ช่วงนี้อากาศร้อนมากเลย
นั่นทองแดงหรือเปล่าเนี่ย
ฮะ ทองแดงเหรอ ไป
นั่นน่ะกระทิงนั่นน่ะ นั่นน่ะนั่นน่ะตัวนั้นน่ะ นั่นน่ะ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 ตรงนั้น
ตรงไหนครับ
นั่นนั่นนั่นโอ้
นี่นะคะ กระทิง ตัวใหญ่มากเลยค่ะ กระทิง เป็นสัญลักษณ์ของสาธารณะหนองกระทิงนะคะ ต้องมีกระทิงอยู่ เข้าไปดูใกล้นะ อันตรายหรือเปล่า ระวังนะครับ ไม่ลึกเหรอครับ บ่ออะไรมีน้ำอะโถ ตกใจหมดเลยหรือว่าบ่อจระเข้
บอก ไม่ว่าบอก
บ่อว่างเปล่า
ไปดูกระทิงกันต่อ
ค่ะ เนี่ยเย็นสบาย นะ
เฮ้ย
พักผ่อน
ยาวอ่ะ
เย็นสบาย อากาศดีจริงๆเลยอ่ะ ไปแล้วครับ ลูกชายไปดูกระทิง มีเครื่องเล่นออกกำลังกายด้วย นี่นะคะ กระทิง ได้ไหมน่ะระวังตกใส่เท้านะครับ
ต้องนอนแล้วก็ยก
ใช่ลูก ต้องนอนแล้วก็ยก ตอนเย็นๆที่นี่จะมี คนมาออกกำลังกายกันเยอะนะคะ เพราะมันเป็นสวนสาธารณะ ที่กว้างเหมือนกันค่ะ เด็กก็มาเล่นได้ ผู้ใหญ่ก็มาออกกำลังกายมาวิ่งกัน เต้นแอโรบิกผ่อนคลาย
เอาไหมเอาไหม
ครับ อ่ะนับด้วยลูก อ่า นับด้วย ออกกำลังกายลดพุงไปด้วย แถวบ้านเราน่าจะมีอย่างนี้ด้วยเนาะ อันเล็กๆอย่างเงี้ย
ไม่มี
เออ
มีอันใหญ่
นี่แต่อันใหญ่ อากาศดีเย็นสบาย กินข้าวเสร็จแล้วมาออกกำลังกาย ชอบไหมครับ <laughs> ไปเล่นชิงช้าต่อเลย
เตี้ยเกินไปไหม
โอ้ยพอดีแล้วครับ ไม่เตี้ยหรอก ได้มีส่วนร่วมด้วยกันไง ยกขาขึ้นครับ ไป ยก เอาเป็นก้อนไม้ตรงนู้นนะ อึ๊บ ขาขึ้น
ฟรี Wi-Fi
ขาขึ้นสูง อึ๊บ สูงสูง เดี๋ยวเราจะพาไปดู
โอ้
อีกที่หนึ่งนะคะ
ของดี
กระทิงสายลุง เดี๋ยวจะพาไปดูกระทิงดำกันนะคะ ไปเลย ลูกชายนำไป ว้าว นี่นะคะ กระทิงตัวใหม่สีดำเลย <laughs> อะไรครับ ไปดูทางนู้นต่อนะคะ ลูกชายกำลังพา ไปดูอีกที่หนึ่ง มืดมากเลย นี้ก็เราสองแม่ลูกก็ จบคลิปกันแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดติดตาม
กดกระดิ่งกด subscribe
ช่วยแชร์ด้วยนะคะ
สวัสดีครับบ๊ายบา
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ย